ครับผม
ผมเพชรนำโชคเราจะต้องไป
อันนี้พี่หรือน้องครับ
พี่ครับ
พี่นะ วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ปอนจุดสาม
ก็ซ้อมอยู่ที่
ศรีสะเกษครับ
ศรีเกตกับพี่เชฟไปนะซ้อมมากี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เจอปืนใหญ่เราเคยเจอเขากี่ครั้งละ
หนึ่งครั้งครับ
ถึงครั้งเป็นไง
เสมอครับ
เสมอที่ไหนที่
ลังสิตครับ
นางสินนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบนะเวทนี้มันไหมต้องคุมต้องอะไรไหม
คุมครับ
ทักสี่สักห้าโล
สี่กิโลครับ
ประมาณนี้นะ เราก็ประเภทเตะขาปืนใหญ่เขาเป็นไงสไตล์
จุกจิกนะฝีมือครับ
เขาน่าจะได้ลอยกว่าเรานะ เราสูงเท่าไหร่อะ
อ้าวสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
ห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
ร้อยอยู่
ร้อยนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
เสมอ
อ่ะฝากไว้กับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้เป็นน้ำโชคแจ้งเกิดครับ
โอเค ขอโชคดีครับ
เป็นใหญ่พอหลักบุญครับ
วันนี้เราเจอกับใครเจอกับเพชรนำโชคอะนะ
เจอกับ ครับ
เราเคยเสมอเข้ามานะ
ใช่ครับ
ที่ไหนวันนั้น
ที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบอ่ะ
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมครับ
เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
มาเกินอยู่จุดเจ็ดครับ
เราซ้อมอยู่พอหลักบุญอะนะกี่วันซ้อมมา
ใช่ครับ สามอาทิตย์ครับ
เราประเภทยังไงฝีมือหรือว่า
ก็ ครับก็ฝีมือเนี่ย
ฝีมือนะ
ครับ
เขานี่ก็น่าจะเดินเตะขาต่อยหมัดอะไรอย่างงี้นะ
ครับ ครับ
ถ่ายรูปเราน่าจะลอยกว่าเขาหน่อยไหม
ก็น่าจะร้อยกว่า
เราสูงเท่าไหร่อะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
ชกมวยมารวมเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็หกสิบไฟต์เนี่ยครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ก็ชนะสองเสมอหนึ่งนี่นะ
ชนะสองล่าสุดเราชกร้อย
ยี่สิบครับ
ก็เวทนี้นะคุมไหมเวทนี้สักกี่โลได้
ครับ ก็
สี่
ห้าโล
ก็ประมาณนี้นักมวยนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับผม หนองบัวลำพูครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยน้องบัว
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สู้เต็มที่ครับ
โอเค.